กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมและสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผม MAOMAEW GAMER กันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Ark Survival Evolved วันนี้ผมจะมาแนะนำไดโนเสาร์ที่ผม craft มานะครับจาก EP ที่แล้วนะครับที่เป็นไข่ของทีเล็กแล้วก็ไข่คาโน่นะครับว่าไข่แรปเตอร์เจ้าไข่แรปเตอร์เนี่ยผมได้มาเป็นกิฟฟินนะครับไข่คาโน่ก็ craft มาเป็นคาโน่ แล้วก็ไข่ทีเล็กก็ได้มาเป็นทีเล็กนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเจ้าทีเล็กไปฟาร์มเวลกันนะครับ โอเค ตัวอื่นที่ผมฟาร์มเวลไปคร่าวๆแล้วนะครับผมเหลือแต่เจ้าทีเล็กนี่แหละที่ผมยังไม่ได้ฟาร์ม <laughs> เพราะว่าผมจะรอเอามาทำคลิปให้น้องๆหนูๆได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวก่อน หาลงก่อน ไม่ลงยากจังมาบ้านกู ผมค่อนข้างที่จะปรับ speed แต่ทีเล็กมันมาเร็วนะครับผมเลยออกจะเลี้ยวยากนิดนึง โอ้ยมี lag บ้างนะครับขออภัย โอ้ย อะไรวะเนี่ย มองไม่เห็นเลยครับ โอเค แถวบ้านผมมันมีตัวอันตรายอยู่นะเหมือนจะเป็นเล็บยาวอะไรสักอย่าง ผมก็อัพเลือดไปบ้างนะครับบางส่วนเพื่อที่จะไม่ให้มันแบบ ขี้นะครับ <laughs> เพื่อที่จะไม่ให้มันอึแล้วกัน เวลาบวกมันจะได้ไม่ต้องอึไหนลอง test damage ดิ โอ้ยตัวนี้ยังกัดเบาอยู่นะครับเพราะผมยังไม่ได้อัพ damage ผมอัพเลือดไปบ้างแล้ว โอเคดูผมอัพ damage เลยแล้วกัน อะไรแบบเนี้ย อ๋อแรงแล้วนะครับผมเริ่มแรงขึ้น เอามาดิไม่กลัวใครแล้ว ไม่กลัวใครแล้วไม่กลัวใครแล้วเอ้ยเอ้ยตัวกูลอยเอ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โหมาจากไหนกันโอ้โห โอ้โหพ่อแม่พี่น้อง มาจากไหนกันวะเนี่ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยทีเล็กกูจะตายเอาดิล่ะ ผมต้องรีบหนีก่อนนะครับอยู่ๆก็มีกีก้ามาเกิดครับผม โอ้โหไอตัวนั้นไม่ไหวจริง อันนี้ผมยังติด พิษอยู่นะครับ เอาแถมติดคือด้วยไอ้เหี้ย แต่ดีนะที่ลูกผมหนาอยู่โดนกัดไปไม่กี่ทีก็ไม่เป็นไร โอเคที่สีมันเป็นอย่างนี้คือผมติดพิษของเล็บยาวนะครับ โอเคระหว่างนี้ผมก็ฟาร์มด้วยเลย กัดน่าจะคำละ 30,000 นะ อัพเพิ่มหน่อยแล้วกันตอนนี้ผมมีเลือดอยู่ประมาณ 1.5 ล้านนะครับผม โอเคผมก็จะเน้นหนักไปที่ damage เลยแล้วกันนะครับ ลูกผมต้องโหด ตั้งชื่อว่า Big Bang ดีกว่ามั้ง Big Bang นะครับผม <laughs> Big Bang คืออะไรวะ ถ้าใครเรียนวิทย์นะครับ มันจะเกี่ยวกับการ เกิดจักรวาลสร้างโลกอะไรนี่นะครับ Big Bang ไอ้ Big Bang ตัวนี้นะครับผมไม่เคยฆ่ามันเลยนะไอ้ตัวเกี่ยวกับน้ำแข็งเนี่ย เพราะว่าเลือดมันค่อนข้างจะเยอะ ตอนนี้ผมไม่กลัวอะไรแล้ว มาดิ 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 มีท่าสูตรอะไรเปล่าวะกดตัวซี ก็กัดธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรเลย มาดีกว่าที่ไหนเรา อันนั้นอะไรวะ ใช่ใช่ไอตัวนี้นะครับผมที่ผมจะจับ นี่ผมไปเจอมัน แต่ว่าไอตัวนี้มันเวล เอ้า ผมตาย ไอ้เหี้ยกูตายได้ไงวะเนี่ย เอาแล้วผมไม่ได้สร้างเตียงไว้ โอ้โห จบแล้วครับทุกคน ไม่เป็นไรครับ ผมลืมคราฟเตียงเฉยเลย คือผมคราฟแล้วแต่ผมไอ้นี่ไง ลืมวาง โอ้ยเนาะ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็มายังจุดที่ผมตายแล้วนะครับ โอเค ซากศพของผม ผมเก็บศพของผมก่อนแล้วกันนะครับ ตามเขามันค่อนข้างที่จะตีแรงเลยนะครับ มานี่ดิ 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 มาดิ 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 ตีเปื่อยหมดอะ โอเค ก่อนอื่นผมต้องใส่เกราะก่อนนะครับผม เดี๋ยวตายอีก โอเค ใส่เกราะเรียบร้อยแล้ว ส่วนเจ้าทีเล็กผมก็อัพ damage เลยครับ เพราะว่าเลือดเยอะแล้ว ตัวนั้นเลือดประมาณ1 ล้านนะครับผม 1,200,000 damage ผมน่าจะยังสู้มันไม่ไหวนะ ตอนนี้ก็ฟาร์มเวลกันไปก่อนนะครับผม ฟาร์มไปเรื่อยๆ วันนี้เราถือว่าได้มาแก้แค้นกับไอตัวที่เราอยากจะฆ่ามานานนะครับผม ไอพวกคาโนแฟนทอมทั้งหลาย เสร็จกู แล้วเมื่อไหร่จะขี้เสร็จเนี่ยลูกพ่อ โอ้โห เอ็งขี้อย่างงี้เมื่อไหร่วะเนี่ย ผมว่าผมอัพค่าไอ้นี่มันมาเยอะแล้วนะ ไอ้ฮิวเลือดอะ ผมอัพมาประมาณ 5,000 หรือไม่ก็ 2,500 ก็เยอะอยู่นะ สงสัยไอ้บิ๊กแบงผมไอ้นี่เลือดเยอะ โอ้กัดทีละประมาณ 20,000 นะครับผม 20,000 กว่า ใส่ผมต้องพาบิ๊กแบงกลับบ้านนะ ผมว่าจะเอาเจ้ากริฟฟินนะครับ ผมจะเอาเจ้ากริฟฟินมาเพื่อที่จะไปจับ ไอ้ตัวนั้นนะครับผม กีก้าที่มันกลายพันธุ์นะครับ ตอนนี้ก็ <laughs> วิ่งพาไปก่อนเลยครับ ตัวอะไรอยู่แถวนี้ไม่รู้แต่กูวิ่งพาไปก่อน เอ้ย ตัวอะไรอยู่แถวนี้ไม่รู้กูวิ่งพาไปก่อน เอ้ย เข้าประตูได้ปะโชคดีหน่อยนะครับที่เข้าได้ แม่งเอ้ย โอเคครับตอนนี้ก็ถือว่าปลอดภัยและอยู่ในบาเรียแล้วนะครับ ผมมีแผนว่าจะสร้าง บาเรียอีกนะครับ น่าจะสร้างไว้ตรงสระ ฝั่งนี้นะครับผม สระทางด้านขวาของบ้านเรา โอเค ตอนนี้ผมมีปืน ลูกดอกยาสลบอยู่51นัด มันดอกละ30,000 30,000นะครับ 30,000ก็300,000น่าจะไหวนะครับผม51ดอก ไอตัวนั้นค่าสลบประมาณ500,000นะครับ น่าจะไหวอยู่โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปเลยแล้วกัน มันจะอยู่แถวแถว ตีนเขาตรงนี้นะครับผมใกล้ๆกับบ้านเลย ไหนวะ นี่นะครับผมจะอยู่แถวแถวนี้ มันเวลประมาณร้อยกว่าๆนี่เจ้าตัวนี้นะครับนี่174นะครับ โอเค mutant กลายพันธุ์นะครับผม ไหนวะ มันใช้ mutant kibble นะครับผมเอามาเพราะว่านี่ เอามาพอดีนะครับผม โอเค วันนี้แหละเราจะได้ผู้คุมบ้านตัวใหม่นะครับผมเป็นกีก้าตัวแรกของบ้านเรานะครับก่อนอื่นเราก็ต้อง เคลียร์พื้นที่แถวๆนี้ก่อน ตัวไหนอันตรายเอ้ยตัวนี้น่าจะเคลียร์ไม่ได้ มุมนี้ค่อนข้างที่จะเป็นมุมสวยนะครับในการยิง โอเคงั้นผมจะเริ่มยิงมาเลยแล้วกัน ผมบอกให้กิฟฟินผม passive ก่อนแม่งให้เดี๋ยวไปตีอีกโอเค passive แล้วเรียบร้อยครับ ยิงไปที่หัวหนึ่งนัด เอาโดนว่าไอ้เชี่ยไม่โดนอยู่ตรงนี้ โดนแล้วนะครับผม อ้าวล่วงแล้วนะครับผม โอเคแถวนี้ก็ มีเทเลเบิร์ดนะครับที่มันจะมาวุ่นวายกับเรา โอเคผมก็จะจัดการกับเทเลเบิร์ดไปก่อน แล้วก็มีงูอยู่ตรงนั้นหนึ่งตัว ตัวนี้ผมไม่อยากจะให้ค่าเทมลดเลยนะครับผม ไม่รู้ว่ามันต้องใช้กิฟเบิลกี่อันนะแต่ผมทำมาอันเดียวอะพอป่ะพี่ ลองใส่ก่อนแล้วกันถ้าไม่พอก็ น่าเสียใจแต่ว่ามันขึ้นว่าทีเดียวนะครับผมทีเดียว ตัวใหญ่คือครับใส่อาหารไม่ได้ ลูกพ่อ เอ้ย อันนั้นบิ๊กแบงนะครับอันนี้บิ๊กบอสแล้วกันนะครับผมตั้งชื่ออะไรแล้วกันบิ๊กบอส เป็นบอสใหญ่ประจำ ไหนวะ ไม่ใช่ตรงนี้ไปที่ option นะครับแล้วก็ change name Big Boss นะครับผม ลูกพี่ใหญ่ ผมหาลูกพี่ใหญ่ขอดูค่า stat ลูกพี่ใหญ่กันครับโอ้โหเลือดเยอะมากเลยนะครับผมเลือด1 ล้านนะครับ ผมก็จะทำการเก็บไว้ในกระบอก MPT ของผมก่อนนะครับผม จากที่ผมดูมาเนี่ยถ้าเราเก็บตัวเดียวมันจะไม่สลบนะแต่ถ้าเก็บหลายตัวมันจะสลบครับ แต่นี้ตัวใหญ่เกินเก็บได้ปะเก็บได้ครับเก็บได้ ใหญ่แค่ไหนก็เก็บได้นะครับผม ถ้าแบบนี้น่าจะสู้พวกตัวที่อยู่ที่บ้านเราได้นะครับผมเจ้ากีก้าตัวใหญ่ๆที่มันอยู่ที่บ้านเรา ผมว่าผมจะต้องทำโดมไว้ตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงที่กล้องชี้ไปตรงนี้นะครับผม สักโดมหนึ่ง เอาไว้ป้องกันสัตว์ ทั้งข้างนอกสำหรับสัตว์ที่เข้ามาในโดมใหญ่เราไม่ได้ครับ โอเคนะครับผม ดูภายนอกดิ โอเคนะครับ บาเลีย ในที่สุดก็ได้แล้วนะครับผมกลมๆ2วง อ๋อนี่ไงตัวนี้มันอยู่นี่ ดีเหมือนกัน ออกห่างๆบาเลียกูหน่อย มาจัดการปัญหาภายในบาเลียนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะปล่อย บิ๊กบอสนะครับผมปล่อยลงตรงนี้เลย เดี๋ยว มีบันไดป่าวะ ปล่อยข้างล่างดีกว่านะ บิ๊กบอสข้างล่างดีกว่า โอเค ขอให้อย่าให้สลบ อย่าให้สลบ ขอให้สิ่งที่ผมคิดมันถูกต้อง เฮ้ยไม่สลบนะครับผมเอ้ยลูกพ่อหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน เอ้ยอย่าแทะซากอย่าแทะซาก บิ๊กบอส โอเคครับผมแต่ได้พอดี เลือดประมาณ1 ล้านนะครับ damage ยังไม่ได้ test ผม up damage ไปสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฆ่าเจ้าทีเล็กตรงนั้นดูนะครับผม ไทยแลนด์ เดี๋ยวกันละหน่อย ผมจะลองฆ่าเจ้าทีเล็กตรงนี้ดูนะครับ โอ้ทีเดียวตายเลยนะครับผมโอ้โหแสดงว่าแรงนะครับ เมื่อกี้นี้ 90,000 กัดทีนึงก็ต่ำๆเป็นแสนนะครับผม ผมก็จะอัพเลือดสักหน่อยนึงแล้วกัน 1,200,000 1,300,000 1,400,000 1,500,000 อัพเลือดให้สัก2 ล้านนะครับกันตาย speed สักนิดนึง เฮ้ยได้เหล็กมาด้วยว่ะ สวยเลย กำลังขาดเหล็กอยู่พอดี เฮ้ยตัวนี้เริ่มจะเป็นตัวโปรดผมแล้ว <laughs> โอ้เวลามันจะขี้ทีนึงนี่มันไม่ยอมให้ผมขยับเลยนะครับผมคงต้องรอมันฮิวเลือดสักพัก โอเคครับผม ผมว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัวว่ะ เข้าบาเรียก่อน ยังไม่มั่นใจนะครับว่าจะสู้มันได้ไหม ผมตั้ง passive เอาไว้ก่อนแล้วกัน ให้มันรีเลือดจนกว่าจะเสร็จนะครับ เอาเนื้อใส่เข้าไปก่อน แต่ว่า โอเคเนื้อจากไออุ่นค่อนข้างจะมีเยอะนะครับผม ใส่เข้าไปเลยกินให้หนักใจลูกพ่อแล้วก็รีเลือดให้เยอะๆ ส่วนไดโนเสาร์ที่ผมจับมานะครับผมก็เอามันมาเก็บไว้ยังอีกที่หนึ่งนะครับนี่ผมก็เพิ่งหาเจอเหมือนกันว่า ตรงโบราณสถานตรงนี้มันมีที่ด้วยนะครับตรงนี้ครับ นี่มันมีห้องอีกห้องนึงนะครับผม พอดีเลยเอาไว้เป็นที่แบบ เก็บไดโนเสาร์นะครับตัวธรรมดาเพื่อไม่ให้แบบมันโดนตัวอะไรมาทำร้ายนะครับก็ให้มันอยู่ในนี้ไป จะได้ไม่ต้องไอ้นี่ด้วย รกบ้าน โอ้แหลกแหลกแหลกนิดนึงนะครับผม โอเค คลิปนี้จะเป็นคลิปของ Big Boss เลยนะครับ Big Boss ตัวเดียวเสียวทั้งระบบ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องพา Big Boss ไปฟาร์มให้ได้ ตอนนี้ผมลองรีเลือดก่อน ถ้าอาหารมันค่อนข้างที่จะหมด ค่าอาหารมันหมดแล้วนะครับตอนนี้ เลยรีเลือดยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ ลองกัดไปทีนึงไม่เป็นไรมั้งขอลองกัดทีนึงได้ไหมเราจะวิ่งหนีเนี่ย ไม่กล้ากัดว่ะ โอ้ แค่นี้ก็เลือดแตกแล้วนะครับผมรู้เลย ไว้เดี๋ยวเราพร้อมเราค่อยมาสู้กับเจ้าตัวนั้นดีกว่าครับ เจ้าตัวนั้นมันโหดเกิน นี่คู่ปรับที่แท้จริงของเรานะครับ ไหนดูที่เลือด1 ล้านโอ้ผมกัดประมาณคำละแสนนะครับผม โอเคครับผม อุ้ยผมโดน skill ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย น่าจะโดน skill ของพวกคาโน่นะครับ ไอ้เอ้ยมาทำกับบิ๊กบอสก็ได้ลงคอ เลือดผมว่าผมจะเอาสัก 2.5 ล้านแล้วกันนะครับ นอกนั้นผมก็จะอัดไปที่ damage เลยแล้วกัน เพราะว่า ค่า stat อย่างอื่นก็ให้มาค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับผม โอเค มาลุยกันเลย มาดิ โอ้กัดทีเดียวตายเลย ไม่กลัวอะไรแล้วจังหวะนี้ ตัวละทีครับ ตัวไหนเลือดไม่ถึงแสนตายหมด มาดี วันนี้เป็นวันของบิ๊กบอสนะครับผม ถ้าแบบไม่โหดเกินไปนี่ได้ทุกตัวเลยนะครับ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไวเวอร์อะไรวะเนี่ย อ๋อ เลือด200,000ไหวครับผม ตกใจกลัวเพราะว่าไม่ค่อยเกิดไง โอ้ยแสดงว่าผมกัดทีนึงนี่ 270,000ก็เอาไม่อยู่นะครับ กัดแรงมาก ไม่ธรรมดาจริงนะครับบิ๊กบอส สมแล้วนะครับ กับที่เป็น บอสของเราไดโนเสาร์ในบ้านผม ไหนขอดู raptor ตัวนี้หน่อย เลือดเท่าไหร่ โอ้เลือดเป็นล้านแค่กัดแป๊บเดียวนะครับ แต่ตัวที่อยู่บ้านเรามันเลือดตั้งพันล้านเลยไง เลยกลัวกลัว ไป up damage ไปให้กัดสักทีหนึ่งหลักล้านเลยไง หล่อมากเลยครับผม ตัวนี้ยินดีนำเสนอเลยจริงๆ โอเคครับผม แล้วก็ฟาร์มกันต่อเลยแล้วกัน ไปไปไปตัวไหนโหด ไหนมาเจอกับบิ๊กบอสหน่อยดิ ตอนนี้ก็กัดกับต้นไม้ไปก่อนนะครับเพราะต้นไม้เยอะเหลือเกิน อันนี้เป็นนกอะไรวะเนี่ย จิมโบ้ ชื่อน่ารัก 480,000 นะครับดูซิว่าผมจะกัดทีเดียวจะตายไหม ผมกัดมันไม่ถึงทุกคน ผมกัดมันไม่ถึงนะครับ กูก่อนกู โอ้ย คลิกขวาคือเรียกทีเล็กกับอโลซอรัสมาได้ด้วยนะครับ เอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอ้ถอยก่อนลูกมันขวางพ่อโอ้โหถอยเองถอยก็ได้ไหม ถอยก่อนได้ไหม ผมไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ผมลองกดตัว C นี่ตัว C ทำอะไรได้ กดตัว C ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผมแต่คลิกขวาจะเป็นการ เรียก Epic เล็กแล้วก็เรียก Epic อโลนะครับ โอ้ค่อนข้างจะโหดมากนะครับผม โอ้ยตอนนี้ผมติดแล้ว มันจะเป็น เรื่องดีหรือเรื่องร้ายด้วยที่กูติดมึงมาด้วยเนี่ยโอ้โห stop มาได้วะอยู่ตาม stop ได้นะครับผม เสกอีกได้ปะวะ เอาหายไปละ โอเค ลงมาข้างล่างเลยนะครับอลิเราอยู่ข้างล่าง ตัวนั้นก็ค่อนข้างโหดนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ลูกๆผมดูดี โอเคมาแล้วนะครับ ลุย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 เลยลุยเลย มึงไม่ลุยล่ะ ต้องสั่งมึงทุกอย่างก้าวไหมเนี่ยตรงนี้ ตีนี่ตีตี โอ้โหกัดแรงอยู่นะครับลูกๆผม <laughs> เหมือนเรียกมาเหมือนเป็นไดโนเสาร์แบบของเราอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผม ตรงนู้นก็มีอีกตัวหนึ่งโอเค ไปลุยกันเลยดีกว่า มาดิมาดิจังหวะนี้ก็งัดได้หมดอ่ะ บอกเลยใจกล้าหน้าด้านพอ เดี๋ยวรอวันไหนที่ผมทำกิบเบิลมิวแตนได้แบบอะไรวะง่ายๆแล้วเดี๋ยวผมจะลองเอาเจ้าตัวนี้ไปวัดกับไอ้ กีก้าตัวทองๆตรงนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่กล้าไปวัดไงเพราะว่าแม่งเอ้ยกิบเบิลก็ทำยาก โอเคเอ้ยผมเจออีกตัวนึงแล้วนี่หว่าน่าจะมาสองตัวนะครับมาผสมพันธุ์กัน สวยงามสวยง ม ตอนนี้เราก็พาเจ้าตัวนี้กลับบ้านกันก่อนแล้วกันนะครับผม อยากลองจริงว่ะขอลองกัดเลยได้ไหม โอ้โหกัดแทบไม่เข้าเลย อุ้ย ผมเชื่อว่าตัวมันต้องมี skill อื่นๆอีกครับผม เราต้องอย่าประมาทศัตรูของเรา กัดธรรมดาดูเหมือนไม่แรงถ้ามันระเบิด skill ใส่ผมนี่ผมว่าน่าจะไม่เหลือนะครับ อยู่ในป้อมปราการของเราก่อนนะครับผม เข้ามาไม่ได้สิ <laughs> ก็เป็นยังไงบ้างครับผม เฮ้ยมันเข้ามาได้ปะ เป็นยังไงบ้างครับผมกับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม ยื่นหน้าเข้ามาน่ารักเชียว